รถคันนี้ค่ะ Xpander Cross HEV มาพร้อมกับระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา จอ Android ขนาด สิบสาม นิ้ว ประตูท้ายไฟฟ้า แต่งสวยๆให้กับ เอฟ ซี ที่เดินทางมาจากพระรามสองคันนี้เลย รถเดิมๆไม่เฟี้ยวเลี้ยวมาเป็นรถมิตซูป้ายแดงกับเซลมินนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักในช่องมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้งทุกบ้านนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าค่ะ เซลล์ก็จะมึนๆนิดนึงนะคะ น้องมินนะคะ เป็นเซลล์อยู่ที่มิตซูพระนครสาขาสายไหมพร้อมกับเซลล์พี่ป้อนะคะ ที่มีความชำนาญการในเรื่องของการตกแต่งการติดตั้งเจ้า Xpander คันนี้มากๆเลย และวันนี้ค่ะเรามาพร้อมกับรถสวยๆที่เตรียมส่งมอบลูกค้านะคะ อันดับแรกขออนุญาตขอบคุณค่ะพี่ดอนนะคะ เอฟ ซี จากพระรามสองของเรานั่นเอง หลายบ้านบอกว่าโหมาไกลมากเลยน้องมิ้นใช่ค่ะ ไกลบ้านแต่ใกล้ความฝันแบบนี้เลย เพราะว่าลูกค้ามาถึงแล้วตอบโจทย์ทุกปัญหาที่ลูกค้าสงสัยแล้วก็ได้รถสวยๆแบบนี้กับเซลมินและเซลป้อนั่นเองค่ะ มาดูกันค่ะว่าคันนี้พี่ดอนแต่งสวยแค่ไหนนะคะ เริ่มต้นกันด้วยเจ้าคันนี้ค่ะ Xpander HEV ตัวไฮบริดค่ะ ราคาแนะนำช่วงนี้ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทกับโปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ และมีการตกแต่งด้วยโลโก้ฝากระโปรงด้านบนที่พี่ดอนดีไซน์ออกมาแล้วว่าต้องเป็นสีดำสวยๆฟอนต์นี้เลยน้องมิ้นเข้ากันกับตัวรถ Xpander สีเทาดำมากๆเลยเห็นไหมคะไม่ต้องตัดด้วยสีโครเมียมก็ดูหรูมากๆนะคะ นี่คือเป็นแนวทางการตกแต่งได้อีกหนึ่งบ้านเลย และกระจังหน้านะคะ ที่เป็นกระจังหน้ามีรูระบายความร้อนแบบนี้นะคะ เป็นกระจังหน้าที่มิตซูดีไซน์ออกมาเป็นสีดำค่ะ มีโลโก้ที่เป็นสีโครเมียม แล้วก็ เอช อี วี สวยๆที่มีเส้นนะคะ สีฟ้าตัดให้ดูว่านี่คือรถที่ประหยัดน้ำมันนั่นเองนะคะ ด้านล่างคันนี้ค่ะ พี่ดอนก็ไม่ได้ใส่สเกิร์ตนะคะ เพราะว่ามองว่าตัวรถเดิมเนี่ยดูสวยอยู่แล้วดู luxury อยู่แล้ว ก็ได้เห็นนะคะในส่วนของตัวรถจริงๆเลยค่ะ ลูกค้าก็จะมีการตัดนะคะด้วยสีบรอนซ์เงินแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีแถบสีน้ำเงินนะคะ ให้เห็นถึงความเป็นไฮบริดนั่นเองนะคะ นี่คือด้านหน้าของเจ้า Xpander HEV นะคะ แล้วก็นี่ค่ะทุกท่านพลาดไม่ได้เลยสำหรับด้านหน้าค่ะ ได้มีการเพิ่มในส่วนของความปลอดภัยนะคะ นั่นคือกล้องรอบคันหรือกล้องบันทึกรอบคันนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะก็จะมีติดตั้งให้ด้านหน้าแล้วก็หูกระจกซ้ายขวาค่ะ เดี๋ยวน้องมิ้นพาไปดูด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างคันนี้ค่ะมาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ ที่มิตซูให้มาเป็นลายสี two-tone สวยๆแบบนี้เลย และตัวยางค่ะยางให้เป็นยาง Bridgestone ค่ะ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วค่ะ ให้ความนุ่มความหนึบลุยได้ทุกสภาพถนนเหมาะกับการเป็นรถครอบครัวมากๆ มาพร้อมกับคิ้วล้อค่ะ หรือซุ้มล้อนั่นเองนะคะ ที่มีความเป็นสีดำด้านตัดด้วยตัวรถสีเทาดำตอนนี้เป็นเวลาเกือบแปดโมงนะคะ ลูกค้าเห็นไหมแสงพระอาทิตย์สะท้อนมาให้เห็นตัวรถที่เป็นสี graphite grey นะ ดูสวยดูตัดดูแบบวิบวับวิบวับมากๆ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสีนะคะ ที่ลูกค้าจองกันมาเยอะมากๆเลยหูกระจกด้านข้างคันนี้ค่ะ มีเพิ่มพิเศษมานี่คือกล้อง สามามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ซึ่งลูกค้าสามารถที่จะปรับนะคะเลเวลนะให้เห็นว่าเราอยากได้มุมมองแบบไหนทั้งด้านหน้าด้านข้างด้านหลังสามารถทำได้ในจอ Android ที่น้องมิ้นติดตั้งให้ได้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวน้องมิ้นจะมาสอนวิธีการใช้งานอีกรอบหนึ่งนะคะ เบ้ามือคันนี้ค่ะพี่ดอนเลือกเป็นเบ้ามือนะคะ Kevlar สวยๆแบบนี้เป็นงานเกรดคุณภาพเลยกันรอยเล็บรอยนิ้วมือได้จริงแน่นอนค่ะแล้วก็ตัดด้วยสีโครเมียมนะคะที่มิตซูเนี่ยติดตั้งมาให้นะดูสวยแบบนี้เลยคิ้วกันศาสตร์ไม่ได้ไม่ติดนะคะติดแน่นอนค่ะแต่ว่าตอนนี้ของเราหมดนะคะเดี๋ยวเราจะให้ช่างเนี่ยเข้าไปติดให้ถึงบ้านลูกค้าเลยนะคะเราต้องเลือกเฉพาะงานฉีดเท่านั้นเห็นไหมคะพอไม่มีงานฉีดปุ๊บน้องมิ้นไม่เอางานปั๊มมาแถมให้ลูกค้านะเรารอให้ของใหม่มาเติมแล้วเราก็เอาไปส่งให้กับลูกค้าดีกว่าอยากให้ลูกค้าได้รถที่ดีและของแต่งมีคุณภาพแน่นอนค่ะฟิล์มเซรามิกค่ะน้องมิ้นก็ยังติดตั้งให้รอบคันอีกเช่นเคยค่ะฟิล์มยี่ห้อนี้นะคะให้การรับประกันถึงแปดปีมืดด้านนอกสว่างด้านในและชัดใสเคลียร์มากๆกลางวันขับสบายกลางคืนก็สบายตาแน่นอนและเป็นฟิล์มที่ทดสอบแล้วว่าช่วยกันความร้อนหรือสะท้อนความร้อนได้ดีกว่าฟิล์มเซรามิกยี่ห้ออื่นที่หลายๆท่านได้รู้จักแน่นอนถ้าอยากรู้ว่าดีแค่ไหนไปชมคลิปรีวิวฟิล์มของน้องมิ้นได้หรือทักส่วนตัวมาได้เลยค่ะบอกเลยว่าน้องมิ้นคัดให้ทุกอย่างจริงๆค่ะกับด้านข้างคันนี้ค่ะมาพร้อมกับตัวตัดไฮไลท์สีฟ้านะคะที่มิตซูใส่มาให้ล้อแม็กก็มีไฮไลท์ฟ้าด้านข้างก็มีไฮไลท์ฟ้าถ้าใครที่ชอบชุดแต่งแล้วอยากได้ไฮไลท์ฟ้าก็ request เพิ่มเติมได้นะคะหรือใครบอกอุ้ยน้องมิ้นพี่อยากใส่บันไดข้างก็ยังสามารถทำได้อีกเช่นกันนะคะราวหลังคาด้านบนค่ะก็ยังเห็นสวยๆแบบนี้นะคะติดตั้งมาให้จากโรงงานถ้าเป็นสายลุยต้องติด rack หลังคาแล้วค่ะแล้ว rack หลังคาที่ดีต้องเป็น Carry Boy สวยๆทักมาสอบถามได้เลยบอกเลยว่าน้องมิ้นแนะนำให้ติดตั้งของดีแน่นอนค่ะด้านหลังคันนี้ค่ะพิเศษมากๆเลยอันนี้คือตูดสวยๆของเจ้า เอช อี วี นะแต่ไฮไลท์คือประตูท้ายไฟฟ้าที่พี่ดอนเลือกติดตั้งเพิ่มนะคะน้องมิ้นจะเปิดให้ดูค่ะการเปิดเปิดได้สามแบบค่ะลูกค้าเปิดจากปุ่มคนขับก็ได้เปิดจากกุญแจรีโมทของเราเหมือนเดิมก็ได้หรือเปิดง่ายๆแบบเปิดท้ายแบบนี้ก็สามารถทำได้ค่ะนี่คือโช้คนะคะที่น้องมิ้นติดตั้งให้กับตัวเจ้า Xpander HEV ค่ะมีการรับประกันให้ถึงสองปีเลยนะถ้าไม่ดีจริงเราไม่กล้าดูแลให้แบบนี้นะลูกค้าสวยๆขนาดใหญ่แบบนี้เลยซึ่งบอกเลยนะว่าท้ายไฟฟ้าก็มีหลายเกรดมากๆลูกค้าต้องพยายามเลือกเกรดที่เข้ากันกับตัวรถของเรานะแต่บอกเลยว่าถ้าอยู่ช่องน้องมิ้นไม่ต้องเลือกแล้วค่ะคุ้มและดีแน่นอนและตัวท้ายเดิมค่ะนี่นี่คือโช้คเดิมนะคะที่เราติดตั้งมากับโรงงานนะจิ๋วแบบนี้เลยดังนั้นถ้าเกิดไปใส่ระบบไฟฟ้าเพิ่มอาจจะทำให้น้องเนี่ยใช้งานได้แต่ไม่เสถียรแน่นอนเทียบกันได้เลยนี่เห็นไหมคะคนละไซส์จริงๆค่ะอันนี้เราเปลี่ยนโช้คนะคะเอาโช้คตัวเดิมออกแล้วใส่โช้คตัวใหม่เข้าไปแบบนี้ค่ะแต่ไม่ได้มีการตัดต่อสายไฟแน่นอนค่ะน้องมิ้นการันตีได้เลยดังนั้นแล้วลูกค้าก็จะได้รถสวยๆพร้อมกับอุปกรณ์การตกแต่งที่พรีเมียมแน่นอนค่ะด้านหลังคันนี้ค่ะโอ้โหพี่ป้อมาดูสินี่พรมสีนี้สวยมากๆเล ย นี่คือพรมนะคะ สีดำด้ายฟ้านะคะ หรือด้ายน้ำเงินนั่นเองนะคะ สวยมากๆเดินได้จริงนะคะ ให้ความหนานุ่มแล้วก็เป็นผิวสัมผัสที่นูนนุ่มมากๆนะคะ การทำความสะอาดจะง่ายกว่าพรมแท้มิตซูที่ติดตั้งมาจากโรงงานแน่นอนค่ะ และน้องมิ้นปูให้ตั้งแต่ด้านหน้ายันด้านหลังเลยนะลูกค้า ดังนั้นแล้วลูกค้าไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อพรมเพิ่ม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะพรมต้องเป็นพรมเข้ารูปนะ คือตัดมาเฉพาะเจ้า Xpander HEV เท่านั้น เพราะว่าเขาจะมีด้านล่างนะลูกค้าที่มีเกี่ยวกับกล่องไฟกล่องแบตเตอรี่เนี่ยทำให้ถ้าเกิดเราไม่ได้เลือกพรมเข้ารูปเนี่ยมันก็จะเว้าไม่สวยเลย แต่ตัวนี้น้องมิ้นตัดมาให้เฉพาะเจ้า Xpander HEV ดังนั้นจึงสวยเต็มคันแน่นอนนะคะ และท้ายไฟฟ้าเหมือนที่น้องมิ้นบอกว่าเราสามารถเปิดปิดได้สามรูปแบบอ้าวลืมบอกไปถ้ามีเด็กๆมีน้องๆหนูๆที่บ้านนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยเพราะตัวนี้เราติดระบบกันหนีบไว้ให้ด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อกี้เรากดมือไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าเราอยากได้แบบหรูๆนิดนึงเราปิดด้วยกุญแจดูนะคะ มาน้องมิ้นจะปิดให้ดูค่ะ นี่คือการปิดด้วยกุญแจรีโมทนะคะ ซึ่งไม่ต้องไปหิ้วกุญแจเพิ่มแต่อย่างใดเพราะเราใช้รีโมทตัวเดิมเลยที่มิตซูให้มาแบบนี้เลยเห็นไหมคะ ปิดสวยๆแบบนี้เลยทำให้รถของเราดู luxury เข้ากับความเป็น HEV มากๆ ด้านล่างคันนี้ค่ะ ถามว่าน้องมิ้นพี่อยากติดเซ็นเซอร์ถอยติดได้ไหมติดได้ค่ะนี่น้องมิ้นติดให้แบบนี้เลย มีหลายคนกังวลและสงสัยบอกเลยว่าความกังวลและสงสัยนั้นเก็บไว้ดีกว่าเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวเองค่ะ ใส่เซ็นเซอร์ถอยเข้าไป เวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยปุ๊บกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่น้องมิ้นติดตั้งนะจะทำงานที่หน้าจอ Android สิบสาม นิ้ว และมีเสียงสัญญาณเตือนเวลาใกล้ชนดังติดติดติดดังนั้นแล้วจะเพิ่มความปลอดภัยให้กับคนขับมากยิ่งขึ้นค่ะ และสำหรับใครนะคะที่มีความกังวลนะคะ ในส่วนของการติดตั้งเนี่ยแนะนำเลยค่ะ โทรมาหรือว่าแอดไลน์มาแต่จริงๆโทรและแอดไลน์ไม่มีผลค่ะลูกค้ามาหาน้องมิ้นที่โชว์รูมเลย น้องมิ้นอ่ะมีแต่งนะคะรถคันนี้อยู่ประมาณเกือบ สิบ คันด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็ได้มา ห้า คันและลูกค้าเข้ามาดูได้เลยเพราะทุกคันเนี่ยติดจอ Android หมด และทุกคันใส่เซ็นเซอร์ถอยหมด ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจในการติดตั้งเข้ามาหาเราทั้งสองคนได้เลย บอกเลยว่าเคลียร์ทุกปัญหาเคลียร์ทุกข้อสงสัยแน่นอน ด้านในคันนี้ค่ะ บอกเลยว่าพี่ดอนแต่งรถได้สวยมากๆเลยเซลล์ก็ตื่นเต้นไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือจอ Android ขนาด สิบสาม นิ้วที่ทุกท่านได้เห็นกันค่ะ บอกเลยว่าให้ความสวยความหรูแบบนี้เลยและความคมชัดของภาพนะ ถ้าเทียบกับจอ Android ขนาด สิบ นิ้วที่น้องมิ้นเคยติดบอกเลยว่าสู้กันไม่ได้แน่นอน เพราะตัวนี้ภาพนะ ทู เค เลยลูกค้าความคมคือแบบสุดมาก และความสวยงามของตัวจอค่ะเห็นไหมคะ มีการเข้ารูปนะสวยๆแบบนี้แล้วก็มีการวางนะคะ ไม่ให้บังตัวแอร์นะคะ แต่อย่างใดเลยนะคะทำให้รถของลูกค้าเนี่ยดูหรูหราขึ้นมาอีกหนึ่ง step เลย ซึ่งตัวจอตัวนี้นะคะ พี่ดอนก็ได้มีการติดตั้งในส่วนของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเพิ่มนะคะ และจอตัวนี้สามารถที่จะดู YouTube นะคะ ดู Google Map นะคะ หรือว่าสามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ผ่าน Play Store ได้ โดยการเชื่อมอินเทอร์เน็ตให้เขาถึง สอง แบบ คือเชื่อม Hotspot ค่ะ โดยการปล่อย Wi-Fi นะคะ แล้วก็เชื่อมมานะคะที่หน้าจอนี่ เชื่อม Wi-Fi แบบนี้ก็ได้ หรือลูกค้าจะซื้อซิมการ์ดใส่แยกก็ได้ ซึ่งเดี๋ยวน้องมิ้นเนี่ยจะบอกอีกทีนึงนะ ถ้ามาซื้อรถกับน้องมิ้น น้องมิ้นจะบอกว่าใส่ซิมการ์ดยังไง เป็นความลับบ้างดีกว่านะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับนี่เห็นไหมคะ เบาะ สวยๆนะที่กันความร้อนได้แบบนี้นะคะ เป็นสีออกแบบ navy blue นะลูกค้าคอนโซลก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ เดินด้ายจริงสวยๆแล้วพี่ดอนก็ยังเลือกสีพรมที่สวยมากๆ คือสีดำนะคะ ด้ายน้ำเงินนะทำให้รถดูหรูหราแล้วก็นั่งสบายแน่นอนค่ะ ตัวเกียร์นะคะก็ทำมาแบบใหม่เรียบร้อยแล้วแต่ใช้งานง่ายเหมือนเดิมเลย มีระบบเบรกแบบไฟฟ้า แล้วก็มีระบบออโต้โฮช่วยเบรกแล้วก็มี drive mode นะคะ ซึ่งสามารถปรับการขับขี่ได้ถึง เจ็ด รูปแบบนะคะ ติดตั้งมาให้แบบนี้ ซึ่งบอกเลยว่าคุณผู้หญิงก็ใช้ง่าย คุณผู้ชายก็ใช้สบายแน่นอนค่ะอ่าพวงมาลัยค่ะ ก็ยังให้มาเป็นพวงมาลัยสวยๆแบบนี้จากกระชับมือนะคะ แล้วก็ตัดด้วยนี่ปุ่ม multifunction ที่มีความเป็นสีดำเงานะคะสวยๆหน้าจอนะคะ แสดงผล แอล ซี ดี ที่สวยๆแบบนี้ติดตั้งมาให้จบครบที่เดียวเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถสวยๆคันนี้ที่ลูกค้าเดินทางไกลมาคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ ตัดสินใจให้เซลล์ตัวน้อยได้ดูแลนะ บอกเลยว่าไกลบ้านแต่ใกล้ความฝันแน่นอนค่ะ ซึ่งรถคันนี้นะคะน้องมิ้นแต่งให้จบครบที่เดียวคลายทุกข้อสงสัยเคลียร์ทุกปัญหาแล้วก็ดูแลให้สวยๆแบบนี้ค่ะ ซึ่งบอกเลยอุปกรณ์ตกแต่งนะ ต้องเป็นช่างที่ชำนาญการและเราก็มีช่างที่ชำนาญการอยู่ที่ช่องของเราเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นลูกค้าใช้รถแบบครอบครัวแบบอุ่นใจหายห่วง แล้วก็ได้รถสวยๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมแอดไลน์ตามเบอร์ด้านล่างเซลมินและเซลป้อยินดีดูแลมากๆ และต้องขออนุญาตขอบคุณลูกค้านะคะ ที่ทั้งจองออนไลน์นะคะ ทั้งเข้ามาทดลองขับแล้วจองเลยนะคะ บอกเลยว่าได้รับการตอบรับในช่องเราเป็นอย่างดี เชื่อว่ายอดขายอันดับหนึ่งไม่หนีไปไหนแน่นอนเซลมินและเซลป้อน่าจะได้ไปครองสำหรับรถรุ่นนี้อีกแน่นอน ขอให้ลูกค้านะคะ ทุกบ้านมีความสุขนะคะ แล้วก็มีความอบอุ่นนะคะ ในการใช้รถคันนี้นะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็หวังว่าเราจะได้มีโอกาสได้พบกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ออกเดินทางแล้ว Xpander Cross HEV คันนี้ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ นี่ไปแล้วค่ะ